ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพมหากฐินสามัคคีเพื่อสร้างอุโบสถมหาอุทรงไทยล้านนาทอดถวายณวัดทุ่งมหาชัยตำบลคลองมะพร้าววันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตั้งขบวนหน้าวัดคุ้มวารีแห่องค์พระประธานเพื่อประดิษฐานณอุโบสถมหาอุดวัดทุ่งมหาชัยวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งองค์กฐินณศาลาการประเรียนวัดทุ่งมหาชัยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีพระสงฆ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐินเชิญร่วมจองผ้าไตรกฐินไตรละห้าร้อยบาทและร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถวายพระทหารเช้าแด่พระสงฆ์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีแห่องค์กฐินและแห่ผ้าห่มพระพุทธมหาชัยมงคลเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีพิธีห่มผ้าพระพุทธมหาชัยมงคลเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีถวายองค์กฐินสามัคคีติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระครูวิทิตปัญญาคมเจ้าอาวาสวัดทุ่งมหาชัยโทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หก เก้า สอง ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพมหากฐินสามัคคีเพื่อสร้างอุโบสถมหาอุทรงไทยล้านนาทอดถวายณวัดทุ่งมหาชัยตำบลคลองมะพร้าววันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตั้งขบวนหน้าวัดคุ้มวารีแห่องค์พระประธานเพื่อประดิษฐานณอุโบสถมหาอุดวัดทุ่งมหาชัยวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งองค์กฐินณศาลาการประเรียนวัดทุ่งมหาชัยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีพระสงฆ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐินเชิญร่วมจองผ้าไตรกฐินไตรละห้าร้อยบาทและร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถวายพระทหารเช้าแด่พระสงฆ์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีแห่องค์กฐินและแห่ผ้าห่มพระพุทธมหาชัยมงคลเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีพิธีห่มผ้าพระพุทธมหาชัยมงคลเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีถวายองค์กฐินสามัคคีติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระครูวิทิตปัญญาคมเจ้าอาวาสวัดทุ่งมหาชัยโท ร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หก เก้า สอง ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพมหากฐิน